ภูมิหลังอารยธรรมมนุษย์ หนังสือประกอบการศึกษาวิชาสหวิทยาการสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ชาวสุเมเรียนได้ประดิษฐ์อักษรคูนิฟอร์มขึ้นมา เมื่อมีตัวอักษรแล้ว ก็มีวรรณกรรมเช่นเดียวกัน วรรณกรรมที่สำคัญของชาวสุเมเรียนก็คือมหากาพย์กิลกาเมช ซึ่งมีเนื้อหาบางตอนเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำท่วมโลก ด้วยเหตุนี้เอง นักประวัติศาสตร์จำนวนหนึ่งก็เลยเห็นว่าเนื้อหาในมหากาพย์กิลกาเมชน่าจะมีอิทธิพลทางความคิด หรือว่ามีการเผยแพร่สืบทอดความคิดไปสู่กลุ่มชนชาวฮิบรู ชาวฮิบรูก็เป็นผู้เผยแพร่วรรณกรรมรากฐานสำคัญในศาสนาคริสต์ คือพระคัมภีร์เก่าหรือพันธสัญญาเดิม ในภาษาอังกฤษก็คือ Old Testament เป็นส่วนประกอบของคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งมีเนื้อหาระบุถึงเหตุการณ์น้ำท่วมโลก และเรือของโนอาห์ จะเห็นได้นะคะว่าชาวสุเมเรียนสร้างสรรค์อารยธรรมด้านต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเมือง กฎหมาย การค้า วรรณกรรม ในด้านคณิตศาสตร์ ชาวสุเมเรียนก็มีภูมิปัญญาที่จะนับจำนวนโดยใช้ระบบเลขฐาน 60 คือการใช้หน่วยนับจาก 0 ถึง 60 รวมไปถึงมีความสามารถในการแบ่งส่วนของจำนวนเป็นส่วนย่อยๆ เช่น 12 24 60 90 และ 360 ส่วน ความสามารถในเชิงคณิตศาสตร์ของชาวสุเมเรียนได้ขยายประโยชน์มาที่ด้านดาราศาสตร์ พวกนักบวชได้ทำการสังเกตท้องฟ้า แล้วก็แยกแยะความแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ รวมทั้งเริ่มสร้างแล้วก็สะสมความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งและการเคลื่อนที่ของดวงดาวบางดวง เช่นดาวพระศุกร์ นักบวชที่อาจจะถือได้ว่าเป็นนักดาราศาสตร์ในยุคนั้น อธิบายว่าการเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า เป็นการเคลื่อนที่ของเทพเจ้าทั้งหลายที่จะส่งผล แล้วก็มีอิทธิพลต่อชะตากรรมในชีวิตของมนุษย์ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการผสานรวมกันนะคะ ระหว่างดาราศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อเรื่องเทพ ซึ่งสองอย่างนี้พอรวมกันก็ได้กลายเป็นความรู้ในด้านโหราศาสตร์ค่ะ นอกจากเรื่องนี้แล้วชาวสุเมเรียนก็ยังมีการคิดค้นแล้วก็สร้างปฏิทิน ซึ่งเป็นปฏิทินตามจันทรคตินะคะ คือใช้การอ้างอิงจากการโคจรของดวงจันทร์ โดยจะกำหนดเวลาเป็น 29.5 วัน เท่ากับ 1 เดือน 12 เดือนเป็น 1 ปี และ 1 ปีมี 354 วันค่ะ ค่ะ จบเรื่องอารยธรรมของสุเมเรียนย่อๆไปแล้ว ตอนนี้จะขอพูดถึงอารยธรรมอมอไรต์ ชาวอมอไรต์เป็นกลุ่มชนเซมิติกที่เดินทางร่อนเร่มาจากดินแดนแถบซีเรีย และสามารถรวมตัวกันก่อตั้งเมืองบาบิโลน ให้แข็งแกร่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรบาบิโลเนีย ในขณะที่อำนาจของชาวสุเมเรียนเสื่อมคลายลง เมื่ออาณาจักรบาบิโลเนียของชาวอมอไรต์เข้มแข็งหลังความเสื่อมของชนชาวสุเมเรียน ผู้นำอมอไรต์ก็พัฒนาการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจที่นครบาบิโลน แล้วก็ใช้วิธีปกครองโดยมีการเกณฑ์ทหารและเรียกเก็บภาษีอากร ในเรื่องอำนาจการปกครอง ก็มีผู้นำคนหนึ่งชื่อฮัมมูราบี ซึ่งคนนี้เป็นผู้นำสูงสุดคนที่ 6 ของชาวอมอไรต์ในอาณาจักรบาบิโลเนีย ฮัมมูราบีก็ได้สั่งบันทึกกฎหมายของชาวอมอไรต์ให้เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยอักษรลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์ม กฎหมายตัวอักษรคูนิฟอร์มของอาณาจักรบาบิโลเนียในสมัยฮัมมูราบี ถือกันว่าเป็นประมวลกฎหมายฉบับแรกของโลก และเรียกชื่อกันโดยนักประวัติศาสตร์ว่ากฎของฮัมมูราบี อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะต้องระลึกถึงข้อสังเกตสำคัญประการหนึ่งว่าชนกลุ่มแรกที่ประดิษฐ์อักษรคูนิฟอร์มขึ้นใช้ ก็คือชาวสุเมเรียน และนักรบผู้ปกครองชาวสุเมเรียน ก็เคยใช้กฎ หรือว่าระเบียบข้อบังคับในการปกครองคนในอาณัติมาก่อนแล้ว ดังนั้นกฎของฮัมมูราบีจึงมีหลักการที่พัฒนาขึ้นมาจากรากฐานอารยธรรมของชาวสุเมเรียน ข้อที่น่าสังเกตเกี่ยวกับกฎของฮัมมูราบีที่ชัดเจนก็คือ หลักการกฎหมายแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน หรือหลักการลงโทษผู้กระทำผิดด้วยการให้ได้รับผลทดแทนความผิดด้วยการถูกกระทำแบบเดียวกัน ซึ่งหลักการตรงนี้นะคะมีอิทธิพลต่อเนื่องไปถึงอารยธรรมด้านการปกครองของอาณาจักรโรมันในเวลาต่อมา ในเวลาไม่นานนัก พวกนักบวชเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นในสังคมของชาวอมอไรต์ที่อาณาจักรบาบิโลเนีย จนกระทั่งประมาณ 1,590 ปีก่อนคริสตกาล อาณาจักรบาบิโลเนียในยุคแรกก็ถูกกลุ่มพวกฮิตไทต์ที่อพยพมาจากดินแดนตอนเหนือเข้าโจมตีและยึดครอง หลังจากนั้นอีกประมาณ 300 กว่าปีต่อมานะคะ ชาวฮิตไทต์ก็เสียอำนาจการปกครอง ให้กับกลุ่มชนชาวคัสไซต์ ชาวคัสไซต์สามารถยึดครองและปกครองเมืองบาบิโลนต่อมาเป็นเวลาประมาณ 400 ปี ก็จบแล้วนะคะสำหรับอารยธรรมอมอไรต์สั้นๆ ต่อไปก็จะขึ้นอารยธรรมอัสซีเรียนค่ะ ชาวอัสซีเรียนเป็นกลุ่มชนพวกเซมิติก ที่มีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ในดินแดนเมโสโปเตเมียตอนเหนือ และเคยตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของชาวสุเมเรียน และชาวอมอไรต์มาก่อน พวกอัสซีเรียนได้รับเอาอารยธรรมต่างๆของชนกลุ่มอื่นที่มีอำนาจเหนือตัวเอง ไปปฏิบัติ แล้วก็ค่อยๆสะสมความสามารถ จนกระทั่งเกิดความเข้มแข็ง และแผ่ขยายอิทธิพลลงมาทางตอนใต้ สู่ศูนย์กลางของอาณาจักรบาบิโลเนีย อย่างไรก็ตาม เมืองที่เป็นศูนย์กลางอำนาจของชาวอัสซีเรียนก็คือ นิเนเว ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองบาบิโลน ขณะที่เมืองบาบิโลนตั้งอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำยูเฟรติส เมืองนิเนเวทางตอนเหนือก็ตั้งอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำไทกริส ผู้ปกครองสูงสุดของชาวอัสซีเรียนหรือกษัตริย์ เป็นนักรบซึ่งมีฐานะเป็นทั้งผู้ปกครองทางการเมือง และเป็นผู้นำสูงสุดทางจิตวิญญาณ ชาวอัสซีเรียจะมีความเชื่อว่าผู้ปกครองสูงสุดของตน เป็นตัวแทนของเทพเจ้าในร่างมนุษย์ และให้ความยกย่องยำเกรง และอำนาจว่าสูงส่งกว่าฐานะความเป็นผู้ปกครองของชาวสุเมเรียน ข้อสังเกตเรื่องนี้นะคะ ก็จะดูได้จากขนาดวังที่อยู่อาศัยของกษัตริย์อัสซีเรีย ซึ่งมักมีขนาดใหญ่โตกว่าเทวสถานหรือวัดในอารยธรรมอัสซีเรีย ในด้านสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมที่สำคัญของชาวอัสซีเรีย ก็คือวังซากอนที่คอซาบัก ซึ่งมีการใช้เทคนิคการสร้างประตูขอบโค้ง นอกจากความรู้ในเชิงสถาปัตยกรรม ชาวอัสซีเรียยังสร้างและสะสมความรู้วิทยาการต่างๆ ในรูปของการจดบันทึกลงบนแผ่นจารึกต่างๆมากมาย และการสะสมความรู้เหล่านี้ได้ขยายตัวถึงขีดสูงสุดในสมัยผู้ปกครองชื่ออัสซูบานิปาล ซึ่งมีหลักฐานค้นพบว่าสามารถรวบรวมบันทึกต่างๆลงบนแผ่นจารึก รวมกันไว้ในห้องเก็บจารึกที่เมืองนิเนเวถึงประมาณ 20,000 กว่าแผ่น นอกจากแผ่นจารึกของเมืองนิเนเว หลักฐานทางโบราณคดีก็ยังชี้ให้เห็นว่าชาวอัสซีเรียมีความสามารถในเชิงศิลปกรรม คือมีความสามารถในการสลักภาพนูนต่ำ ซึ่งภาพสลักนี้ก็จะบอกเราเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน หรือว่าภาพการทำสงคราม ในทางการเมือง ชาวอัสซีเรียให้ความสำคัญกับการฝึกนักรบ ที่สามารถต่อสู้ร่วมกันด้วยวินัยและความห้าวหาญ โดยใช้อาวุธที่ทำด้วยโลหะเหล็ก นักรบชาวอัสซีเรียเนี่ยมีความสามารถในการปราบปรามศัตรูด้วยความดุร้ายเหี้ยมโหด แล้วก็สามารถที่จะแผ่ขยายอิทธิพลไปสู่ดินแดนต่างๆไพศาลจนถึงระดับที่เรียกว่าเป็นจักรวรรดิ และด้วยความที่สามารถแผ่ขยายดินแดนออกไปนอกเมโสโปเตเมียนะคะ นักประวัติศาสตร์ก็เลยขนานนามชาวอัสซีเรียว่าเป็นชาวโรมันแห่งเอเชียค่ะ จักรวรรดิอัสซีเรียที่มีเมืองนิเนเวเป็นศูนย์กลาง เริ่มเสื่อมอำนาจและล่มสลายลง เมื่อถูกกลุ่มชนชาวคาลเดียนและชาวมีดส์รวมกันต่อต้านโจมตี หลังจากทำลายอำนาจปกครองของผู้นำจักรวรรดิอัสซีเรียได้สำเร็จ ชาวคาลเดียนก็ใช้เมืองบาบิโลนรื้อฟื้นกลับมาเป็นที่ตั้งศูนย์กลางอำนาจของตน จนนำไปสู่การสร้างสรรค์อาณาจักรบาบิโลเนียใหม่ขึ้นอีกครั้ง